เดินทางกลับพี่น้อง พอกินแล้ว พอต้มแล้ว มุ่งหน้ากลับแล้ว ทางกลับเบิ่งเด้อลำบากแท้นะมนป่าไปฮะ ทางดีๆบ่กลับ <laughs> ตอนมาน้ำหนักเยอะพอกลับบ่ลดลงกิโลหนึ่ง ฮะน่ะบุป่า ป้าเข้ามาใส่ของพี่นะเจ้านะ
เออ ไม่ธรรมดา โอ้หลังทรง หลังเลี้ยงทรงอยู่คักแต่ว่า
คือบ่
ถูกดีก็ได้
ฮะ
ถูกแค่ละ พูดอะมุนเบิด
มันพี่น้องเห็นบ่ นี่นี่นี่
เอากล้องมา นี่เอา
คืออยู่อ่ะ
คือ
เออต้องมาใส่อย่างที่พ่อมันสั่งได้
เบิ่งครับหลังนี่ ทางเข้าไป พี่น้องจะเห็นว่ามันมุนอุยปุยเลยครับเห็นปะ คายพงขึ้นมุนอุยปุยเห็นปะครับ เห็นตะไคร่ปะนั่นปลาตำละ ตะไคร่ปลาตำละ เขาจะมาลุ้นกันว่ามันมีจักตัว โอ้หมานครับหมาน
เออพ่อมันย้ายมาใส่มองนี่ อีกใส่ได้เลย
เออครับ สาม <laughs> สามใบ สามใบพี่น้องสามใบ
ลายขนาดเลย ใส่กระสอบ
เออ ขึ้น
เนี่ยพ่อย้ายใส่มองนี่เด้อ
ไหน
อันนี้และสามอันนี้ มองนี่มันได้กว่า ใส่หลายๆอันจะติดกระโหลด
บ้าบ่
หื
ก็บ่แนวหรอก
เสียดเนี่ย
ใส่ไปแข่งใส่หลายคนยามต่อ
ก็บ่แม่นกะลี่ดีๆ
มันอยู่นำกันหลายคนเขายามทีเดียวมันแล้วเลยนะ
นี่ ไอช่อน
ได้หรอ
จะเอาลงใหม่บ่
เอาหลังนี้ลบ
อวยเพิ่นอ๋อเพิ่นกำลังสิบืนออก
เพราะว่าเจ้าจะเปิดไว้นะ
ปลาเข็งแล้วมันก็มันเอานี่ เอ๊ะ
ปลาคอโดดทีเดียวทันนี้จะเผลอได้ ตกน้ำไว้แบบนี้ ไม่ขาด
จะไปเปลี่ยนใหม่มันบ่
เออเอาหลังนี้ไปเปลี่ยน ห้อยมันขาด ห้อยงูกัดไอ้งูเขา
อันนั้นอันนี้นะ
หลังนั้นเขาขึ้นเรือไปนะมัน แล้วก็ย้ายไปใส่ของไม่